สาวๆ Blackpink นะคะ ใครๆค่ะ ต่างก็อยากจะร่วมงานด้วยนะคะ ใครๆค่ะ ก็ต่างพูดถึงพวกเธอนะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้ค่ะ ก็จะป๊อปแล้วก็ฮอตมากๆเลยนะคะ ในหมู่ของวัยรุ่นชาวอเมริกันค่ะ ยิ่งลิซ่า Blackpink นะคะนำเพลง Tomboy ของ Destiny Rogers มาเต้นค่ะ เธอก็ยังคงนะคะ ขอบคุณลิซ่าไม่หยุดปากเลยนะคะ เห็นเมื่อวันก่อนค่ะ ไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง Genius นะคะ ก็บอกว่ายังช็อกไม่หายเลยนะ ที่เห็นลิซ่าเอาเพลงของเธอไปเต้นนะคะ แล้วก็บอกว่าเธอก็รู้นะว่าลิซ่านั้นยุ่งมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ แต่ว่าเธอนั้นก็อยากจะขอบคุณลิซ่าแบบตัวต่อตัวนะ แล้วก็ได้มีโอกาสนะคะ FaceTime คุยกันค่ะ ซึ่งเธอก็ยังคงประทับใจในตัวลิซ่าไม่หายเลยนะคะ รวมไปถึงค่ะนักร้องดังอีกท่านหนึ่งนะคะวัย 18 ปีค่ะ อย่าง Olivia Rodrigo นะคะ เป็นเจ้าของเพลง Driver License ค่ะ ที่มียอดวิวบน YouTube นะคะกว่า 212 ล้านวิวนะคะ หลังจากที่ปล่อยมาเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้นค่ะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะกับสื่ออย่าง Naver ค่ะ ว่าตัวเธอเองนะคะ ก็อยากจะร่วมงานกันกับสาวๆ Blackpink ของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสค่ะ แล้วก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าตัวเธอนั้นนะคะก็หวังว่าจะได้ไปที่เกาหลีให้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่จะทำความคุ้นเคยนะคะกับวัฒนธรรมต่างๆ ในเกาหลีอีกด้วยนะคะแหมใจร้อนจริงๆเลยค่ะ แล้วก็พอได้ยินแบบนี้นะต้องบอกว่าก็คงจะอยากต่อสายตรงนะคะ สายด่วนไปถึง YG นั่นแหละค่ะ ถ้าเจ้าตัวนั้นทำได้นะคงทำไปแล้วค่ะ ส่วนสาวๆ Blackpink ของเรานะก็ทั้งฮอตแล้วก็ป๊อปมากๆเลยนะคะ มีแต่คนค่ะอยากจะร่วมงานด้วยนะคะ แต่ว่านะคิวมันก็ค่อนข้างยาวนะงานของพวกเธอก็ค่อนข้างแน่นนะคะไหนจะตอนนั้นที่ไปให้สัมภาษณ์ใน Vogue เกาหลีนะ Vogue เองก็ยังบอกว่ากว่าจะจับ4สาวเนี่ยมารวมกันเพื่อที่จะถ่ายขึ้นปกนิตยสารเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องยากเลยนะคะแหมงานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ใครๆที่ต่อแถวนะคะอยากจะทำงานกับพวกเธอเนี่ยจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันเมื่อไหร่นะคะ แต่ก็น่าดีใจเนาะที่ใครๆก็พูดถึงพวกเธอค่ะแอดก็มาอัปเดตนะความเคลื่อนไหวต่างๆค่ะที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า